안녕하세요. 김대현입니다. 반갑습니다.
สวัสดีครับคิมเดฮอนครับยินดีที่พบกับทุกท่านครับ
어우, 반가우신 뭐예요.
แสดงว่าดีใจที่ได้เจอมากเลยนะครับ
이제 2017년도에 그때 이제 우리 이제 애터미가 한 6개국 정도 오픈했었거든요.
ครับซึ่งก่อนที่ Atomy ประเทศไทยจะเปิดขึ้นนะครับตอนนั้น Atomy เราเนี่ยก็ได้เปิดสาขาไปแล้วประมาณ6ประเทศครับ
그러니까 미국, 일본, 캐나다, 그 다음에 이제 대만, 싱가폴, 이제 싱가폴, 이제 그리고 이제 캄보디아를 이제 오픈한 거예
นะครับตอนนั้นก็จะมีอเมริกานะครับญี่ปุ่นแคนาดาไต้หวันสิงคโปร์แล้วก็กัมพูชาครับ
요. 그래서 제가 이제 캄보디아에서 그때 이제 이렇게 태국 방콕으로 와서 이제 사무실을 구하는데, 이제 구하러 계약하는데 한번 온 적이 있습니다.
นะครับก็ตอนนั้นผมอยู่ที่กัมพูชานะครับแล้วก็เลยบินจากกัมพูชามาที่กรุงเทพของประเทศไทยนะครับเพื่อมาเตรียมทำสัญญาเช่าตึกตรงนั้นครับ
사실 그 뒤로는 계속 이제 법인을 오픈해야 되기 때문에 사실 이제 태국에 이렇게 자주 못 왔어요.
ก็จริงๆครับก็หลังจากนั้นปุ๊บก็ต้องเปิดสาขาอื่นหลายๆประเทศนะครับก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะมาประเทศไทยได้บ่อยๆครับ
근데 이번에도 사실은 이제 태국 이제 이렇게 올 일정이 아니었어요.
นะครับแต่ว่าครั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยตามตารางเนี่ยคือแบบไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ถูกกำหนดมาต้องมาประเทศไทยนะครับ
이제 저보고 저기
แต่ว่าตอนแรกนะครับเขาบอกให้ผมเนี่ยไปอุซเบกิสถานคีร์กิสถานครับ
근데 원래 이제 그거예요.
นะครับแต่ที่รู้มาก็เหมือนประเทศแถวนั้นนะครับก็มีการแบบสงครามอะไรหรือสภาพแวดล้อมที่แบบว่าไม่ค่อยดีในการที่จะไปเท่าไหร่ครับ
그래서 이제 거기 가는 거, 제가 그러면은 태국하고 인도네시아랑 가보겠다고 이렇게 얘기해서 오게 됐습니다.
นะครับก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปประเทศตรงนั้นครับแต่ก็เอ๊ะทีนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะไปไหนดีก็เลยบอกว่างั้นมาประเทศไทยกับอินโดนีเซียแล้วกันครับ
잘 온 것 같죠?
ผมมาได้ถูกต้องใช่ไหมครับ
그런데 제가
ก็พอผมมานะครับผมก็ได้ meeting นะครับได้ประชุมกับเหล่าผู้นำนะครับซึ่งก็ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับในมุมมองของบริษัทนะครับรวมถึงได้รับฟังข้อเสนอแนะต่างๆจากสมาชิกด้วยครับ
그 이제 어제 하루를 좀 많구나 이렇게 느꼈습니다.
นะครับก็จริงๆพอหลังจากประชุมไปผ่านไปได้แค่วันเดียวนะครับผมก็เลยรู้สึกว่ามีส่วนหลายๆอย่างนะครับที่ผมนะครับอยากจะ support อยากจะสนับสนุนหลายๆส่วนมากๆเลยครับ
그래서 여러분들의 얘기를 듣다고 생각을 한 거예요.
นะครับผมก็หลังจากที่ได้ฟังความคิดเห็นต่างๆนะครับผมก็รู้สึกว่าในปีหน้านะครับผมนะครับจะต้องสนับสนุนสมาชิกให้ได้มากกว่าเดิมนะครับแล้วก็จะต้องฟังสมาชิกและมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงสนับสนุนให้ได้มากกว่าเดิมครับ
이제는 이제 코로나가 이제 거의 끝났기 때문에 여러분들하고 이렇게 대면으로 직접 만나서 충분하게 이 이제 애터미에 대해서 알아갈 수 있는 시간을 만들어야 되겠다 이렇게 생각하고 있습니다.
นะครับผมมองว่านะครับตอนนี้โควิดนะครับก็จบลงแล้วนะครับทำให้รู้สึกว่าการที่เรามาเจอกันเจอหน้าแบบนี้สามารถทำได้แล้วผมก็รู้สึกว่าผมควรจะต้องสร้างโอกาสให้สมาชิกเนี่ยสามารถมาแบบเจอหน้าแล้วก็ได้บอกต่อได้เล่าเรื่องของ Atomy ให้ได้มากขึ้นครับ
저도 이제 7월 한 달을, 7월 달 한 달을 미국, 캐나다, 그 다음에 멕시코, 콜롬비아, 이렇게 브라질까지 5개국, 10개 도시를 제가 이렇게 투어를 하고 왔어요.
นะครับเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับตลอด 1 เดือนนะครับผมได้ไป 5 ประเทศนะครับคืออเมริกา แคนาดา เม็กซิโก โคลัมเบีย แล้วก็บราซิล แล้วก็นอกจาก 5 ประเทศนั้นผมยังได้ไปทัวร์ใน 10 เมืองในนั้นด้วยครับ นะครับสำหรับประเทศสุดท้ายที่ไปอยู่ก็คือบราซิล ซึ่งผมก็ได้ไปเข้าร่วมงาน Grand Opening พิธีเปิดของเขาด้วยครับ
거기 계시는 회원분들과 많은 대화를 나눴어요.
นะครับแล้วก็ได้พูดคุยนะครับได้สนทนากับสมาชิกที่บราซิลจำนวนมากครับแล้วก็ได้ไปทัวร์ที่เมืองของบราซิล 4 เมืองครับ
제가 이제 느낀 점입니다.
อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกได้นะครับ
이 브라질이
ผมก็รู้สึกว่าบราซิลเนี่ยจะต้องเติบโตขึ้นได้ใหญ่มากแน่ๆครับ
아마 이제 남미, 그죠? 중남미 쪽에 갔다.
แล้วผมก็รู้สึกว่าบราซิลเนี่ยจะสามารถเป็นเมืองหลักนะครับในของลาตินอเมริกาได้ครับ
그 다음에 시장 환경이 너무 좋구나.
แล้วก็รู้สึกว่าสภาพแวดล้อมของตลาดเขาดีมากครับ
이걸 느낀 거예요.
นะครับนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึก
그러니까 이제 브라질이 어떻게 보면 남미, 그렇죠? 남미의 이제 첫 이제 영업하는 국가가 된 거예요.
นะครับก็รู้สึกว่าของบราซิลเนี่ยเป็นประเทศแรกนะครับที่จะได้เปิดทำการนะครับเปิดขายทำธุรกิจในภูมิภาคนั้นครับ
Sales volume 올라가면은 그 우루과이 아래 아마 이렇게 애터미가 전달돼서 또 법인이 오픈될 거라고 생각합니다.
แล้วผมก็คิดว่าถ้าเกิดของ volume นะครับยอดขายของที่บราซิลเนี่ยถ้าเกิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะสามารถเติบโตไปยังประเทศใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นอุรุกวัยปารากวัยอาร์เจนตินาแล้วถ้าเกิดไปถึงอย่างนั้นได้เราก็น่าจะสามารถเปิดสาขาที่ประเทศเหล่านั้นได้ด้วยครับ
그래서 제가 브라질에 다시 이제 출장을 갈 예정입니다.
นะครับดังนั้นนะครับก็คือช่วงเดือนมกรานะครับผมก็ตั้งใจจะไปอยู่ที่บราซิลนะครับจะไป business trip ที่บราซิลอยู่ 1 เดือนอีกครั้งหนึ่งครับ
그래서 뭐 빨리 될 수 있도록 제가 좀 이렇게 지원을 할 생각입니다.
นะครับซึ่งผมนะครับมีความคิดว่าผมไปบราซิลครั้งนี้เพื่อจะไปสนับสนุนให้เขาสามารถที่จะทำให้เติบโตได้เร็วขึ้นครับ
이렇듯 이제 벌써
ครับอะโทมี่ของเราตอนนี้ทำธุรกิจอยู่ที่ทั้งหมด 26 ประเทศนะครับ
그럼 내년 정도 되면은 한 30예요.
ถ้าปีหน้าเนี่ยก็จะเปิดได้ทั้งหมดประมาณ 30 ประเทศครับ
이렇게 한 10년, 15년이 지나면은 오픈해서 영업을 하고 있지 않을까 이렇게 생각합니다.
ผมก็เลยคิดว่าในอีก 10 ปีถึง 15 ปีนะครับอะโทมี่ของเราเนี่ยน่าจะสามารถเปิดได้ถึง 70-80 ประเทศทั่วโลกครับ
그러니까 이제 이렇게 이제 영토 확장을 하는 거예요.
นะครับก็คือบริษัทของเราเนี่ยก็เตรียมพร้อมที่จะทำธุรกิจต่อเนื่องเรื่อยๆครับ
자, 지금의 모습이 그죠? 애터미에서 마시.
ซึ่งอะไรครับแปลว่าภาพลักษณ์ของอะโทมี่ในอีก 10 ปีถัดไปเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปครับ
그 달라지는데 여러분이 계신 거예요.
ซึ่งในภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไปมีหนึ่งในนั้นมีทุกคนอยู่ในนั้นครับ
지금 사실 애터미는 그죠?
시작한다고.
นะครับเราอาจจะมองได้นะครับว่าตอนนี้ Atomy เนี่ยสำหรับเราเนี่ยเราอาจจะอยู่ในขั้นตอนที่เริ่มต้นได้ครับ
태국에서 가장 많이 하는 sales volume이 가장 큰 업체.
นะครับตอนที่ผมมาเมืองไทยนะครับผมก็ได้ถามเกี่ยวว่ามีบริษัทไหนที่ใหญ่ที่สุดในไทยครับ
오, 또 다른 A사라고 얘기하더라고요.
แล้วเขาก็บอกว่าเป็นบริษัท A ที่เป็น A อื่นครับ
다른 A사하고 똑같이 가잖아요. 그렇죠?
แต่ที่เกาหลีก็บริษัท
비슷하게.
A ที่เหมือนกันเนี่ยเขาก็ไปเหมือนกันแต่ว่าต่างกันครับ
그럼 태국도 어떻게 될 것 같아요?
แล้วคิดว่าของไทยจะเป็นยังไงครับซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาผ่านไปเดี๋ยวเราก็จะไปพร้อมกันได้ครับ
예. 저는 그걸 믿거든요.
ผมเชื่อแบบนั้นครับ
그래서 뭐에서 1위 하는 기업을 다 우리가 추격하는 이런 애터미가 된 거예요.
ซึ่งผมคิดว่านะครับ Atomy เรานะครับจะเป็น Atomy ที่สามารถที่จะมุ่งหน้าไปสู่ที่หนึ่งได้ในทั่วทุกประเทศครับ
근데 이제 전 세계적으로 그 1등하는 나라가 있어요.
นะครับแต่ว่าในทั่วโลกนะครับก็จะมีบางประเทศนะครับที่ Atomy ของเราสามารถเป็น MLM ที่1ได้ครับ
어딘 것 같아요?
คิดว่าเป็นที่ไหนครับ
현재 1등하는 나라.
ปัจจุบันนะครับที่พูดถึงปัจจุบันครับ
<laughs> 캄보디아.
กัมพูชาครับ
MLM 회사가 거기 설립을 안 했어.
คือกัมพูชานะครับเป็นประเทศที่เหมือนกับ MLM ระดับโลกอันอื่นเนี่ยเขาไม่ไปเปิดครับ
그러니까 이렇게 소득 수준도 낮게 안 한 거예요, 다른 회사에서.
นะครับบริษัทอื่นนะครับเขาไม่ไปเปิดเพราะว่าอาจจะเป็นระดับของรายได้ของเขานะครับหรือแบบว่าระดับ
그래서 거기는
เศรษฐกิจ ต่างๆดังนั้นที่นั่นครับ
애터미가 1위라, 애터미가 1위라.
Atomy จึงเป็นที่หนึ่งครับ
<laughs> 거기가 그 태국하고 오픈이 비슷하게 됐거든요.
แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออะไรครับที่นั่นนะครับก็คือกัมพูชาเขาเปิดในช่วงใกล้ๆกับประเทศไทยครับ
더 많아요.
แต่ว่า volume หรือยอดขายของกัมพูชาเนี่ยเขาเยอะกว่าประเทศไทยครับ
걱정하셔야 돼.
ทีนี้นะครับคนที่ทำธุรกิจในประเทศไทยจะต้องเริ่มกังวลได้แล้วนะครับ
<laughs> 이렇듯 시간이 지나면은 그 나라에서 사를 다 따라가게 되어 있다. 이렇게.
นะครับก็คือ Atomy ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนครับหลังจากเปิดแล้วถ้าเกิดเวลาผ่านไปเนี่ยเราจะเป็นบริษัทที่มี sales volume หรือยอดขายที่เพิ่มขึ้นแล้วก็จะสามารถตามคนที่เป็นที่หนึ่งตรงนั้นได้ครับ
이제 그렇게 됐을 경우에 잖아요.
นะครับจากภาพลักษณ์ของ Atomy ในอีก 10-15 ปีให้หลังเนี่ยมันถูกวาดขึ้นแล้วไงครับ
예. 그 여기 앞에 계신 분들이 이제 Star Master, Sharon Rose Master, 그렇죠?
คนที่นั่งอยู่ข้างหน้าตรงนี้เป็น Star Master เป็น Sharon Rose Master ใช่ไหมครับ
그럼 5년, 10년 뒤에는 어떻게 해요?
และอีก 10 ปีจะเป็นยังไงครับ
이렇게 이제 Royal Master, Crown Master.
ก็จะเป็น Royal Master Crown Master ครับ
예.
นะครับทุกอย่างมันสามารถเป็นไปได้เป็นเรื่องปกติเลยครับ
제가 처음에 이제 미국 갔을 때 참
ตอนที่ผมไปอเมริกาครั้งแรกนะครับ
진짜 답답했어요.
ตอนนั้นผมรู้สึกแบบว่าเสียดายมากครับตอนนี้นะครับมี Crown Master ประมาณ2ท่าน Royal Master เป็น10ท่านครับ
그분들이 경험이 거의 없었어요.
นะครับซึ่งเขาเหล่านั้นนะครับไม่มีประสบการณ์ทำขายตรง MLM เลยครับ
그러니까 얼마나 이렇게 자충 겪었겠어요.
เขาก็คงจะผ่านความลองผิดลองถูกมามากแค่ไหนกันครับ
그래도
ครับแต่พอเวลาผ่านไปเกิดอะไรขึ้นครับพวกเขาประสบความสำเร็จกันหมดครับ
여러분들이 이 애터미에서 얼마나 기다리냐, 인내하느냐, 이 게임이에요.
นะครับสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรครับขึ้นอยู่กับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะรอแล้วก็อดทนกับ Atomy ได้มากแค่ไหนครับ
그러니까 그 미국에 성공을 했어.
นะครับ leader ของเหล่าผู้นำของอเมริกานะครับคนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่ทนจนถึงตอนจบเลยครับ
그래서 와서 도대체 뭐를 여러분들이 지원을 해드려야 될까?
ครับสิ่งที่ผมมาประเทศไทยนะครับจุดประสงค์หลักก็คือผมจะมาดูว่าผมมีอะไรที่สามารถจะสนับสนุนให้ทุกคนทำธุรกิจได้บ้างมากครับ
첫째는 좀 회사 임직원들이 가까이 가야 되겠다, 이 생각을 먼저 했습니다.
นะครับอันดับแรกนะครับผมคิดว่าพนักงานหรือผู้บริหารของบริษัทของเรานะครับจะต้องไปเข้าไปใกล้กับสมาชิกให้ได้มากกว่าเดิมครับ
두 번째는 위주로만 세미나를 하고 있는데 절대 이렇게 해서는 안 되겠다. 다 세미나를 좀 해야 되겠다, 이렇게 생각을 합니다.
นะครับแล้วก็ผมก็รู้สึกว่าปัจจุบันนี้นะครับงานสัมมนาของ Atomy ประเทศไทยเนี่ยเน้นที่กรุงเทพมหานครนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเน้นที่กรุงเทพมหานครอย่างเดียวน่าจะไม่ได้อีกต่อไปนะครับเราอาจจะต้องไปทำที่จัดสัมมนาที่เมืองใหญ่ๆที่ต่างจังหวัดนะครับเป็นเมืองที่อาจจะเป็นเมืองมีที่สมาชิกของเรามีจำนวนประมาณหนึ่งครับ
그 다음에 석세스 아카데미 이 세미나도 아카데미 행사를 해야 되겠다, 이렇게 준비를 해야 되겠다고 생각하고 있습니다.
และผมก็คิดว่างาน Success Academy อย่างวันนี้ก็เหมือนกันครับไม่ใช่แค่จัดที่กรุงเทพนะครับแต่ว่าต่อไปก็อาจจะต้องไปเตรียมตัวเพื่อจะไปจัดใน Success Academy ที่เมืองที่ไกลหน่อยจังหวัดที่ไกลหน่อยด้วยครับเราต้องเตรียมตัวตรงนั้นครับ
이렇게 해줌으로 해서 여러분들이 조금 더 우리 리더 사업자분들이 알려질 수 있도록 하기 위해서 회사에서
ซึ่งตรงนี้นะครับที่ผมคิดตรงนี้ขึ้นมาเพราะว่าผมรู้สึกว่าอยากจะให้บริษัทนะครับเป็นตัวสนับสนุนให้ leader นะครับของประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกิจในการเอา Atomy ของเราไปบอกต่อทั่วประเทศไทยทุกพื้นที่ให้ได้ครับ
그래서 지금은 코로나가 이제 해제됐기 때문에 시키겠다고 얘기해요.
นะครับและอย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้โควิดสถานการณ์ได้ดีลงจนเกือบจะจบแล้วผมรู้สึกว่าปีหน้านะครับงานสัมมนาแบบออฟไลน์แบบนี้จะต้องมีมากขึ้นครับ
탕도 많이 들어가겠죠. 다 이렇게 투자를 해야 되겠다고 생각하는 거예요.
นะครับจริงๆถ้าเกิดจัดงานสัมมนาเยอะขึ้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าค่าใช้จ่ายก็ต้องเยอะขึ้นแต่ผมรู้สึกว่าเราต้องลงทุนเพิ่มตรงนี้ครับ
그래서 코로나 3년 동안에 아마 여러분들이 너무 힘들게 이렇게 사업을 하셨을 거예요.
ในตลอด3ปีที่โควิดมีนะครับผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยคงทำธุรกิจอย่างยากลำบากครับ
그러니까 내년부터는 출을 하겠습니다.
นะครับบริษัทเขาจะเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะครับเพื่อให้สมาชิกนะครับสามารถทำธุรกิจได้อย่างง่ายขึ้นในปีหน้าให้ได้ครับ
저도 이제 이번에 또 아까 한 이틀 정도밖에 안 됐는데 여러분들하고 대화를 많이 해야 되겠다, 이렇게 생각을 하고 있습니다.
นะครับตอนนี้งานการที่มาประเทศไทยงวดนี้นะครับผมอยู่ได้ประมาณ2วันนะครับแต่ผมรู้สึกว่าปีหน้าเนี่ยผมจะต้องมาอยู่ให้ยาวกว่านี้แล้วก็จะต้องพูดคุยกับสมาชิกชาวไทยให้ได้มากกว่านี้ครับ
많은 이제 이렇게 토론과 교육을 할 예정입니다.
นะครับแล้วก็ผมก็ตั้งใจนะครับว่าจะมีการฝึกอบรมมีการเทรนนิ่งนะครับให้ภาพลักษณ์ของพนักงานของเราเนี่ยครับปีนี้กับปีหน้ามีความต่างขึ้นไปครับ
10년 안에 이 애터미가 태국 내에서 MLM 회사에서 가장 큰 회사로
ครับแล้วผมก็คิดว่านะครับถ้าเกิดสมาชิกนะครับร่วมมือกับพนักงานร่วมมือกับบริษัทนะครับร่วมแรงร่วมใจด้วยใจที่เป็นหนึ่งตรงนี้ในอีก10ปีข้างหน้า Atomy ประเทศไทยของเราผมเชื่อว่าน่าจะเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดสำหรับ MLM ในประเทศไทยครับ
그래서 사회, 그러니까 한국의 리더, 태국의 리더, 대만 많은 리더분들이 이제 태국을 방문하게 될 겁니다.
ปีหน้านะครับจะไม่ได้มีแค่ leader ชาวไทยนะครับแต่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จนะครับจากไต้หวันหรือจากเกาหลี leader ผู้ประสบความสำเร็จเหล่านี้จำนวนมากจะมาประเทศไทยครับ
이렇게 이제 이런 분들이 오실 때
ถ้าเกิดเวลามี leader ผู้ประสบความสำเร็จจากต่างประเทศมานะครับทุกคนจะต้องใช้ท่านเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับ
그러니까 이 런 분들을 밤 12시까지 붙들어가지고 잠을 못
ให้ประกบไปเลยครับแล้วก็ให้ทำให้เขาไม่ได้หลับจนถึงเที่ยงคืนเลยครับ
그러니까 성공한 노하우를, 그렇죠? 100%라고.
ก็คืออะไรครับถ้าเกิดว่าท่านเหล่านั้นไม่ยอมบอกเทคนิคในการประสบความสำเร็จให้เรา 100% เราห้ามให้เขากลับเกาหลีครับ
그러니까
ก็คืออะไรครับห้ามให้เขากลับไปครับ
그래서 제가 이제 우리 회사 이제 직원들한테 갈 거예요. 태국에 다 알려주고 가지 않으면은
ผมได้บอกพนักงานของบริษัทไว้นะครับว่าถ้าเกิด leader เหล่านี้มาแล้วเขาไม่บอกเทคนิคของเขาจนหมดห้ามส่งเขากลับขึ้นเครื่องบินนะครับ
리더가 오시더라도 여기 계
ถ้าเกิด leader นะครับถึงแม้อาจจะเป็นสายพี่น้องของเรามานะครับคนไทยคนที่สมาชิกไทยเนี่ยก็ต้องไปประกบเขาให้เขาแบบสอนเราให้เต็มที่ครับ
그래서 다음 달에 이렇게 하면은 계획을 짤 거예요.
นะครับผมก็ได้บอกพนักงานบริษัทไปแล้วนะครับว่าต่อไปเดือนหน้านะครับถ้าเกิดมี leader คนไหนมาเนี่ยจะให้เขานะครับประชุมแต่ละสายงานประชุมไปแล้วก็ถ้าเกิดไม่บอกเทคนิคในการประสบความสำเร็จไม่ให้กลับเกาหลีครับ
그렇잖아요. 그죠?
เดือนหน้าเราก็จะจัด Success Academy ใช่ไหมครับ
그러니까 여기 이제 리더분들이 이제 해가지고 시간을 촘촘하게 짜가지고 여러분들 라인 미팅을 해달라고 요구를 하시.
นะครับไปร้องขอเขาเลยครับ
그 왜 데려와서 비행기 타고요 와가지고 그거 하나 먹겠다 그 얘기.
ก็คือนะครับไม่ว่าจะเป็น leader จากเกาหลีหรือ leader จากไต้หวันนะครับถ้าเกิดเข้ามาแล้วก็อยากทุกท่านนะครับได้ใช้ประโยชน์เขาให้เต็มที่ครับ
얘는 원래보다 그리고 이렇게 애터미를 알게 하는 아는 시간.
นะครับก็สามารถบอกนะครับในปีหน้านะครับทั้งบริษัทแล้วก็ทั้งสมาชิกนะครับเราจะร่วมมือกันทำให้ Atomy ของเรานะครับได้เติบโตมากขึ้นแล้วก็ไปอย่างรวดเร็วมากขึ้นครับ
이거 이외에도 아마 여기에 이제 필요한 이렇게 사업에 도움이 되도록 지원해 드릴 겁니다.
แล้วผมก็คิดว่านะครับเราจะมีแผนการที่จะสนับสนุนทุกท่านนะครับด้วยการเอาสร้างระบบ system ต่างๆที่ในการ training ในการอบรมต่างๆพัฒนามาให้เกิดประโยชน์กับทุกท่านให้มากขึ้นด้วยครับ
이제 한국에 사는 이 교육 시스템은, 그죠? 다 이런 것들은 한국에서 먼저 해보고 거기에서 따듬어서, 그죠? 만들어서 실행을 할 거예요.
นะครับที่ผ่านมานะครับระบบการอบรมต่างๆของเกาหลีไม่ว่าจะเป็น ABR Atomy School หรือว่าการอธิบายผลิตภัณฑ์ต่างๆตรงนี้นะครับเราเริ่มทำที่เกาหลีก่อนหลังจากนั้นปุ๊บเอาสิ่งที่ทำที่เกาหลีเนี่ยค่อยๆมาประยุกต์นะครับแล้วก็ให้เหมาะกับประเทศนั้นๆครับ ซึ่งตอนนี้ก็คืออะไรครับประเทศไทยก็กำลังเตรียมพร้อมตรงนี้อยู่ครับ
사실은 이제 제가 이제 2010년부터 2년이 지났잖아요.
ก็คือผมไปอเมริกานะครับที่ไปเปิดทำ Atomy ตั้งแต่ปี 2010 ตอนนี้เวลาผ่านไปแล้วประมาณ 12 ปีครับ
그 12년 동안에
ครับ Atomy ตลอด 12 ปีเนี่ยเติบโตขึ้นใหญ่ขึ้นเป็นร้อยเท่าเลยครับ
자, 그러면 앞으로 이제 10년 어떻게 될 거냐 그 얘기죠.
และคืออะไรครับอีก 10 ปีให้หลังจะเป็นยังไงครับ
그렇죠? 우리가 가정을 해보자고요. 그래서 아마 지금보다 최소 한 5배, 10배는 커집니다.
ผมก็คิดว่าถ้าเกิดแต่ตอนนี้นะครับเราน่าจะสามารถใหญ่ขึ้นได้อีก 5-6 เท่าได้ครับ
그러니까 우리가 10배 이렇게 커진다는 얘기죠.
นั่นแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราสามารถสายงานของเรานะครับจะสามารถเติบโตขึ้นได้ใหญ่ขึ้น 10 เท่าถ้าเทียบกับการทำงานปกติครับ
그때의 여러분들, 그때 뭐
ถ้าเกิดเราจินตนาการถึงภาพลักษณ์ของเราตอนนั้นนะครับ
지금 여러분들인데 닥쳐오는 힘,
พอเราจินตนาการตรงนั้นครับสิ่งที่ยากลำบากปัญหาที่เราเจอทุกอย่างตรงนี้ถ้ามองตรงนั้นแล้วมันคือแบบน้อยนิดมากครับ
그 정도 이제 밖에 안 있었지만은 뭐 지난번에도 했지만은 아주 큰 나라예요.
นะครับผมอาจจะตอนนี้ผมมาได้เมืองไทยได้แค่2วันครับแต่ผมรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสามารถนะครับที่จะสามารถเติบโตได้แน่ๆครับ
이렇게 어떤 나라보다 여러분 이제 좋은 나라다 그 얘기죠.
นั่นคือแปลว่าอะไรครับแปลว่าประเทศของเราเนี่ยนะครับมีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าประเทศอื่นครับ
그러니까 뭐다 그거죠.
นะครับถ้าเกิดว่าเรานะครับสายงานของเราเนี่ยทำยอดขายนะครับแล้วก็สามารถเติบโตได้ผมคิดว่าสายงานของเราสามารถเติบโตไปถึงต่างประเทศได้แน่ๆครับ
그래서 이제 여러분들 성공을 결국 이렇게 보장해주는 그 빅 비즈니스다 그 얘기죠.
นะครับคืออะไรครับบริษัทของเรานะครับเราสามารถที่จะรับประกันความสำเร็จของทุกท่านนะครับให้สามารถส่งต่อไปถึง3รุ่นได้ซึ่งนี่ก็คือ Big Business ครับ
진짜
สำหรับ Leader นะครับผู้นำที่เกาหลีตรงนี้ท่านได้สัมผัสแล้วครับ
크라운 클럽 중에 이제 우리 리더스 클럽에 드신 분 중 한 분이 연세 드신 분인데 이매자 사장.
ในมีสมาชิกท่านหนึ่งใน Crown Leader Club นะครับท่านอายุประมาณ80ครับ
그런데 어쨌든 한 달에 5만.
รายได้ต่อเดือนนะครับประมาณ 50,000 ดอลลาร์ครับ
그래서 이제 그분이 저한테 그러시더라고요. 내가 벌 수가 있느냐고.
ซึ่งท่านก็เคยบอกว่าในอายุอย่างฉันเนี่ยจะหารายได้ที่ไหนได้เดือนละ 50,000 ดอลลาร์ขนาดนี้
제가 누군가가 나인데 10년 전에 못했다고 그러죠.
นะครับแต่บางคนเนี่ยครับพอบอก Big Business ไปปุ๊บเขาไม่เข้าใจครับ
그래서 지금 생각하니까 그 말이 무슨 뜻인지 구구절절히 내가 100.
นะครับแต่พอผ่านไปปุ๊บตอนนี้เขาบอกเขาเข้าใจแล้วครับ 100%
그래서 자기는 아주 축복받은 사람인 것 같다고.
เขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยเหมือนได้รับโชคครับ
이게 꿈이 아니고 지금 현실로 내인데 왔다고 이렇게 표현을 하시는 거예요.
แล้วเขาก็บอกว่านี่ไม่ใช่ความฝันแต่มันกลายเป็นความจริงครับ
이게
นี่คือภาพลักษณ์ของผู้ประสบความสำเร็จใน Atomy ครับ
아마 여기 계신 분들도 끝까지 축복을 받는 그런 성공자가 될 것입니다.
ซึ่งผมคิดว่าถ้าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ครับตั้งใจทำธุรกิจแล้วก็อดทนนะครับเราสามารถที่จะเติบโตประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับโชคใหญ่กว่าท่านนั้นอีกครับ
그래서 여기 오신 분들 모두가 그렇죠, 그죠? 성공한 삶을 누리시기를 바랍니다.
ก็ขอให้อีกทุกท่านที่มาวันนี้นะครับผ่านไปอีก5ปี10ปีเป็น Royal Master แล้วก็ใช้ชีวิตของผู้ประสบความสำเร็จให้ได้ครับ
지원을 해드릴 것을 약속드립니다.
บริษัทจะขอสัญญานะครับว่าเราจะพยายามอย่างเต็มที่นะครับที่จะสนับสนุนให้สมาชิกทุกท่านสามารถเดินหน้าไปจนประสบความสำเร็จได้ครับ
감사합니다.
ขอบคุณครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นการกล่าวต้อนรับที่รู้สึกตื่นเต้นมาก ๆ ครับ เพราะว่าวันนี้ครับ
ค่ะ
ท่านมาตอกย้ำครับว่าบริษัทอะโทมี่ของเราครับกำลังจะเป็น global business อย่างแท้จริงครับนะครับ ท่านบอกว่าวันนี้เราได้เห็นภาพที่ยิ่งใหญ่ครับว่าปีหน้าจะต้องเปิดถึง 30 ประเทศครับ และอีก 10 ถึง 15 ปี เราจะมีอะโทมี่อยู่ใน 70 ถึง 80 ประเทศครับ ก็ขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับท่านประธานคิมชายอนครับ